สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ขอแนะนำรถเข้าใหม่ สอง คันนะคะ เพิ่งเข้ามาสดสดร้อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ขอแนะนำเป็น Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ อี Smart Cab พรีรันเนอร์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เกียร์ออโต้ไปใช้เลย เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ต้องบอกกันเลยว่า สอง คันนี้เป็นรถที่ปลดระวางจากหน่วยงานมา ซึ่งข้อดีเลยเนี่ยจะเป็นรถที่เข้าศูนย์ตามระยะ maintenance ดีนะคะ เดิมๆ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ บอกเลยว่าสภาพดีแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง จะเป็นราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ และอีกคันหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด คันนี้ปี สิบแปด เหมือนกัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดแต่ละคันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลย เริ่มจากคันนี้ก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ออปชันเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ กระจังหน้าจะเป็น สีดำเงานะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า เหลี่ยมมุมสันรถคมๆชัดเจนเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รถสภาพแรกเข้ารอทำสปา มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ จะเป็นสเปคเดิมโรงงานเลย สภาพสวยตัวยางปี ยี่สิบสาม นะคะ บันไดข้างของเดิมของแท้ศูนย์เหลี่ยมมุมสันรถคมกริบแบบนี้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าติดฟิล์มแล้วรอบคัน แล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวพาดู ด้านในกัน นี่เลย พาดูเลขไมล์ก่อนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าพัน โลนะคะ ไมล์ถือว่าก็ตามค่าเฉลี่ยต่อปี แต่ว่า รถเข้าศูนย์ maintenance ตามรอบ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ บำรุงรักษาดี ราคาถูก สี่แสนเก้าพัน บาท ได้เกียร์ออโต้ยกสูงไปใช้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction เกียร์ออโต้ แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม วี เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า สเปคเดิมโรงงานแบบนี้เลย เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้แบบนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ดูนะในส่วนของหัวน็อตนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม น็อตไม่มีขยับนะคะ ใครสนใจไว้มาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้นะคะ อันนี้คือสภาพแรกเข้านะคะ สภาพแรกเข้าเลยรอทำสปานะคะ นี่ใครอยากดูรายละเอียดก็ ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยสำหรับสองคันนี้นะคะ เราส่งไปทำสปา คือรีบมาอัปเดตให้ดูก่อนว่ามีสองคันนี้เข้ามาใหม่นะคะ รายละเอียดอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ คันนี้ก็ rate ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ กระบะไลเนอร์ก็ร่องรอยการใช้งานนะคะ รถไม่มีการใช้งานหนักแน่นอน สภาพดี สีเดิมๆโรงงานนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ สภาพดีพร้อมใช้อีกหนึ่งคัน ใครที่สนใจติดต่อได้เลยนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ และนี่ก็คือสภาพแรกเข้าของรถคันนี้นะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งคัน สำหรับคันนี้นะคะ สเปคเดียวกัน สองจุดสี่ E Smart Cab พรีรันเนอร์ ปี สิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยเดิมๆนะคะ นี่ ออปชั่นทุกอย่างมาครบนะคะ ไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีดำเงานะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Engine Boost Super Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงบิดสูงในรอบต่ำ รถสวยรถเดิมเครื่องแน่นนะคะ ขับดีคล่องตัวแน่นอนนะคะ ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ สำหรับ รีโว่เนี่ยเป็นรถที่อึดถึกทนอยู่แล้ว ใครสายลุยสายแบกสายบรรทุกเนี่ยจัดได้เลยใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ คันนี้เลขไมล์อ่ะเดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีกุญแจไม่ได้อยู่กับรถนะคะอ่ะเปิดให้ดูก่อน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน โล นะคะ ก็ถือว่าตามค่าเฉลี่ยนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้เกียร์ออโต้ แอร์ปรับอนาล็อก เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้ปกติเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า Open Cab เปิดได้แบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีแกะเลย เมคอาร์ตกลมๆ มาครบเนี่ยค่ะ รอยซีลทุกอย่างมาครบเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ รถสวยพร้อมใช้เดี๋ยวเราจะมีการทำสปาตัวรถให้ เก็บรายละเอียดตัวรถให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ตัวรถรอบๆคันนะคะ ภายในภายนอก นะคะล้างห้องเครื่องให้นะคะ ก็ทำสปาให้สวยเหมือนรถใหม่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเหมือนกันนะคะ รายได้ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะคะ นี่ สวยกริปอีกหนึ่งคันที่บอกเลยนะ ว่าน่าสนใจมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอดี้ตัวรถรอบๆคันนะคะ ไฟหน้านะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ สวยพร้อมใช้เลย อ่าเดี๋ยวพาดูนะคะ รายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์รถทั้งสองคันนี้เลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะสำหรับทั้งสองคันนี้นะคะ จะเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดนะคะ ตัวเครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Engine Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะคะอัตราการเร่งดีแรงบิดสูงในรอบต่ำนะคะ ซึ่งเป็นรถที่บอกเลยนะว่าอึดถึกทนมากๆ อย่างที่บอกใครเป็นสายลุยสายแบกสายบรรทุกนะคะ จัดไปได้เลย รีโว่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอน แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นตัวเดียวบล็อกเดียวกับตัว Fortuner เลย Fortuner เนี่ยราคาหลักล้านนะคะ วันนี้ลูกค้าซื้อ รีโว่ สี่แสนกว่าบาท เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Fortuner เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ใช้ยาวๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ โครงสร้างบอดี้เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สภาพสวยมากๆ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบขาหน้าเดิมตรง ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานทุกจุด มาครบหมดนะคะ ตัวเพจรถอยู่ครบ ระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะ เลขตรงโอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบนะคะฝากระโปรงเดิมๆถังกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะ เมกอาร์ที่ฝากระโปรงมาครบสติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ อ่ะและนี่ก็คือ Revo สองจุด สี่ อี Smart Cab ปี สองพันสิบแปด นะคะ ใครถูกใจคันนี้ทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ติดต่อมาได้เลยนะคะ มาอีกหนึ่งคัน สเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Ocean Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า บอกเลยว่าดีแล้วก็ทนมากๆ เครื่องสวยเครื่องแน่นนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตามเครื่องนะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย คันนี้ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบ เดี๋ยวเราจะมีการดูแลนะคะ เช็คในเรื่องของเครื่องยนต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เช็คระบบ แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก็คือดูแลให้ทุกอย่างนะคะ ลูกค้าซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวได้เลยนะคะขาหน้าเดิมตรงนะคะ สัญลักษณ์ R กับ L มาครบหมดนะคะ เพจรถชัดเจนนะคะ สวยกริบเลย ฝากระโปรงเดิมๆแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ สติกเกอร์โรงงานมาครบนะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ และนี่ก็คือสภาพรถแรกเข้านะคะของทั้งสองคันนี้เลยนะคะ ทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่แสนเก้าพัน บาท ถูกใจคันไหน ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย วันนี้ฝากรถทั้งสองคันนี้ไว้ด้วย อยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามา แล้วสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถทั้งสองคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ